สวัสดีค่ะ วันนี้พี่รุ่งตอบ คำถามของคุณอีทนะคะ คุณอีทถามว่าถอนคุณไสยออนไลน์ยังไง พี่รุ่งบอกวิธีการคุณอีทไม่ได้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่พี่รุ่งทำก็คือน้องๆพี่รุ่งส่วนมากจะอยู่ต่างประเทศส่วนใหญ่ อย่างเมื่อเช้านี้ที่พี่รุ่งได้ช่วยเหลือน้องที่ออสเตรเลีย แล้วก็ เยอรมันไป ก็คือมีกรณีเร่งด่วน ซึ่ง ถ้าเคสแบบเนี้ยจะให้เขาเดินทางกลับมาไทยค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ แล้วกว่าเขาจะขอนู่นนี่นั่นในการเดินทางได้คนบางทีมันโดนกระทำ มันจะตายอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะไปตั้งท่ารอว่าต้องมาถอดถึงที่ ต้องมาเจอตัวอย่างเงี้ยมันบางทีมันไม่ทันการนะคะ คนที่เขาโดนจริงๆมันทรมานมาก ถ้าใครที่ไม่เคยโดนคุณไสยจะไม่รู้หรอกค่ะว่าคนที่โดนที่ถูกกระทำมันค่อนข้างที่จะ ทรมานหลายรูปแบบ มันมีหลายรูปแบบ ซึ่งพี่รุ่งอธิบายทั้งหมดไม่ได้ แต่จะเล่าคร่าวๆว่าการทำพิธีของพี่รุ่งก็ทำตามที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำให้เราทำนะคะ วิธีช่วยแน่นอนเราต้องส่งกระแสจิตไปเพื่อช่วยเขา แล้วเอาบุญบารมีของครูบาอาจารย์ท่านช่วยอีกทีหนึ่งเพื่อ เป็นการขับไล่แล้วก็ล้างอาถรรพ์คุณไสยมนต์ดำคุณผีคุณคนที่น้องแต่ละคนโดนมานะคะ บางคนอาจจะโดนมาถึง30ปีที่ลุงเคยช่วยมานะคะ โดนมาแบบหนักมาก บางคนโดนมา10กว่าปีอย่างเงี้ย ถ้าปล่อยให้เรื้อรังยืดยาว มีการถอดถอนอยู่บ่อยๆ แต่ว่าวิธีการของบางสิ่งบางอย่าง คือถอดไม่ตรงมันก็ไม่จบนะคะ อันนี้พี่รุ่งตอบคำถามในรถนะคะกำลังเดินทาง แล้วก็ ถามน้องถามว่า ค่าตรวจดวงชะตา ค่าครูเท่าไหร่ อย่างของพี่รุ่งดูตรวจดวงชะตาให้มีหลายรูปแบบค่ะ มีดูพื้นฐานดวงชะตา จะดูแบบจิตสัมผัสก็อีกเรทหนึ่ง ดูแบบธรรมดาก็อีกแบบหนึ่งนะคะ แต่การถอดคุณไสยเนี่ยอยู่ที่ข้อตกลงค่ะว่า ทางออนไลน์หรือเจอตัวหรือเชิญพี่รุ่งไปที่บ้าน อันนั้นก็จะคนละรูปแบบกัน มีเรทราคาแล้วมีหลายราคาต้องมาถามกับพี่รุ่งเอง แต่ว่าถามว่าแพงไหมไม่แพง ของพี่รุ่งจะเป็นทำเป็นธรรมทานนะคะ ช่วยสงเคราะห์ แต่ถามว่าทำไมต้องมีค่าครู เพราะพี่รุ่งก็ต้องป้องกันตัวเอง เมื่อก่อนพี่รุ่งเคยช่วยบุคคลที่โดนคุณไสยไม่เก็บค่าครู อันนี้พี่รุ่งโดนเอง พี่ตู่ก็โดนเอง โดนรับกรรมแทนบุคคลผู้นั้นน่ะ เป็นในสิ่งที่เขาเป็นเลย ซึ่งบางครั้ง ถ้าคุณไม่ได้ช่วยคนน่ะ คุณอาจจะไม่เข้าใจ แต่คนที่ช่วยคนอยู่เสมออย่างพี่รุ่งอ่ะมีเคสทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง รัดกุมและรอบคอบ แล้วก็เงินจำนวนหนึ่งที่ค่าครูที่คุณร่วมกับพี่รุ่งมาก็ไปทำบุญเสริมดวงชะตาให้คุณด้วย แล้วก็เหมือนแก้กฎแห่งกรรมที่คุณติดอยู่ณขณะนั้นด้วยนะคะ ขอตอบสั้นๆก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ